กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod อาหารนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับ ห้องครัวของผม มั้ง เอาล่ะเวลาหาวัตถุดิบในการทำอาหารนะครับ คือแบบผมเก็บของไว้มันแยกกันไง ผมหาของไม่ค่อยเจอ แป๊บนึงนะครับ เอาละครับได้ของครบแล้วในเวลาทำอาหารนะครับ ฟู่อะไรครับเหม็นปาก เตาไม่ต้องใช้ถ่านในการติดนะครับ ใช้ถ่านแล้วก็เอาไข่ไปใส่กระทะกังๆเลยครับ แล้วไม่ได้ปอกไข่เลยนะประเด็น ได้ละ นี่เลย ไข่ดาวกังๆ อันนี้ก็แฮม แล้วก็มีด อ้าว ทำไมอยู่นั่นกลับมานี่ เอาแล้วนะ ก็ไก่มันสามารถเอามาหั่นแบบนี้ด้วยนะครับ นี่เลยหั่นไปชิ้นๆ นี่ก็จะได้เนื้อไก่มานะครับ เอาไปทอด หิวพอดีเลย กินครับ นี่เลยนะครับ อุปกรณ์ในการทำอาหาร อันนี้ก็จะเป็นครก เอาไปตำข้าวนะครับ ก็จะได้ข้าวมาเลยนะครับ เม็ดข้าว ส่วนนี้ก็จะเป็นหม้อนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะมีสูตรอาหารให้ดูนะครับ มันเป็นวิธีการทำอาหารนะครับ ทุกคนไม่ต้องไปหายากนะครับ มันมีสูตรทำอาหารอยู่นะครับ คือแบบผมก็ทำอาหารไม่ค่อยเป็นหรอก แต่ใน Minecraft นี่แบบก็ทำมาเป็นอยู่ดีครับ เอาละพวกเรามาทอดเบคอนกันเลยดีกว่านะครับ นี่เลย กดวางเข้าไปแบบนี้มันวางได้2อันนะครับนี่นะครับ เบคอนของเราก็สุกแล้ว นี่ ถ้าเอาเนื้อหมูมาหั่นแบบนี้ก็จะได้เบคอนด้วยนะครับ ผมลืมบอกไป แล้วก็เตานี้ถ้าเปิดออกมาสามารถคราฟของได้ด้วยนะครับ วงเล็บคราฟอาหาร คือมันจะมีอาหารให้คราฟเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะคราฟไม่เป็นนะครับ เพราะมันมีที่อันนี้อยู่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวมอดอาหารนั่นเองนะครับ คือมอดอาหารนี้สามารถเอาไปใช้ในเอาชีวิตรอดได้ด้วยนะครับ ลาก่อน บ๊ายบาย